โป๊ใช่ไหมพี่มันไม่ได้ดูโป๊ใช่ไหม
ไม่เลย
ไม่ไม่ไม่เคยโป๊
ไม่เลย
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงาน Miss Universe
ในนั้นสปอนเซอร์
ก็
final แล้ว
ใช่ก็ ไม่เคยคิดว่าแบบเนาะว่าวันหนึ่งก็จะแบบมาในฐานะสปอนเซอร์แล้วก็แบบน้องนางงามหลายๆคนก็คือสวยนะคะแล้วก็ ดูทรงที่แบบว่าเหมือน MU ที่แบบว่า M ทรง
อ่า
MUT อะค่ะ
อืม
ซึ่งมันแตกต่างกับ MGT นะ
อ่าแล้ววันนี้เราจะมีส่วนยังไงบ้างในการตัดสิน
อ๋อพี่เจนนี่เชิญให้เป็นกรรมการร่วมค่ะยินดีมากๆเลยแล้วเดี๋ยวก็ดูหน้างานว่าใครเหมาะสมและน้ำเชื่อว่าการตัดสินใจหรือว่าการช่วยกันเลือกขององค์กรในวันนี้อาจจะ
อ่า
บอกได้เลยว่าน้ำคิดว่าน่าจะสมมงแน่นอนนะคะซึ่งเดี๋ยวดูหน้างานว่าเป็นยังไง
อืม
จริงๆเรามีสเปคไหม
เออ
นางงามในใจของเราที่รู้สึกว่าถ้าเป็น
มีค่ะ มีอยู่3คน
อ่า
มีอยู่ 3คนแต่สำหรับน้ำอ่ะมัน ไม่เชิงว่าคนใดคนหนึ่งแบบสมบูรณ์แบบที่เหมือนคนนี้มีอันนี้คนนี้ขาดอันนี้
อ่า
ส่วนคนที่ขาดก็ไม่มีอีกอันนึงอ่ะพี่ก็จะไม่แบบขาดคนละอย่างกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
ซึ่ง 3คนที่มีอยู่ที่อยู่ในหัวน้ำนะ
แล้วอย่างบนบทเวทีนี้เราคิดว่ามันจะต้องได้คนแบบไหนไป
พูดจารู้เรื่องมากๆค่อนข้างที่จะสื่อสารได้อย่างตรงจุดนะคะ แล้วก็คือตลาดอะของ
เรา
MGT เนาะกับ MUT อะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่ง
อืม
เราหา ที่แบบสามารถ empower ให้กับคนอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอย่างการประกวดของเรากับปีมันต่างกันไหม มันพัฒนาการเปลี่ยนไป
บริบทมันต่างกันไหม
โอ้
เยอะมะ
อะครับ
มันเทียบไม่ได้นะน้ำใช้คำว่ามันเทียบไม่ได้บริบทมันก็แตกต่างกันแล้วนะคะซึ่งน้ำ MGT อะ น้ำไม่สามารถให้คำแนะนำได้เลยนะเพราะว่าถ้าพูดถึง MUT สำหรับน้ำมันก็ใหม่มากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไปดูกันแต่ว่าสามารถเลือกได้ว่าคนไหนเหมาะสมเอาไปต่อยอดได้เราให้คำแนะนำกับพี่เจนนี่เท่านั้น
อืมให้กำลังใจน้อง
ก็ทำให้เต็มที่นะคะมีสติแล้วก็เดินเอาสติไปไว้ที่เท้าเวลาที่เดินเพราะว่าการพลาดถ้าพลาดเมื่อไหร่คะแนนมันก็ลดทันทีนะตอบคำถามเนี่ยฟัง คำถามให้รู้เรื่องนะคะไม่ใช่ตอบสุ่มสี่สุ่มห้าตอบไปเรื่อยตอบแล้วไปนอนอย่างเงี้ยไม่เอานะ
เออ
ก็ ตอบให้ตรงประเด็น
เออ
ๆอันนี้
อย่างไอ้ที่บอกว่าตอบคำถามไม่ตรงประเด็นผู้ที่รู้เรื่องนี่ฝาก
ต้องมีสติ
ต้องมีสติตอบ
เออต้องฝากถึงใครอะไร
เราหมายถึงใคร
แล้วต้องไปนอนนี่ถึงใครหรือเปล่า
ยังไงหรือเปล่า
ก็ฝากถึงนางงามที่จะประกวดนะคะตอบให้มันแบบ
อ๋อ
แล้วไม่เคยฝากถึงเพื่อนนางงามที่เคยมาประกวดไหมคะ
มีสติ ใคร
เพื่อน
เพื่อน
เหรอคะ
เพื่อนสาวอ่ะเพื่อนสาวอ่ะ
นางงามที่เคยประกวด
นานหรือยังคะ
รุ่นพี่เรา
เออ
ชื่ออะไรคะ
โกโก้
โกโก้ไม่มีอะไรต้องฝากอะไรอ่ะไม่มีอะไรต้องฝากโก้
เราได้ดูคลิปเต็มไหมหรือว่ายัง
ได้
ดูไม่ได้ดูเต็มมากค่ะแต่ว่าดูแค่บางส่วนเพราะว่า
อ่า
พี่ทำข่าวโก้พี่เข้าใจไหมว่าอะไรที่พี่ถามไปแล้วพี่ได้คำตอบจากโก้ปะ
อ่า
พี่ได้คำตอบอะ1 บวก 1เท่าไหร่ บางทีอาจจะเป็น 5 ก็ได้
อ่า
บางทีอาจจะเป็น 10
อ่า
บางทีอาจจะติด square root ก็ยังได้เลยอะดังนั้นแล้วว่าพี่ถามโก้พี่ได้คำตอบอะไรจากการถามโก้บ้าง
อ่า ไม่งั้นพี่ถามน้ำกับโก้ความสัมพันธ์มันหยุดกันเมื่อตอนไหนช่วงไหน
มันไม่เชิงหยุดนะคะ แล้วก็บางเนี่ยเหมือนที่พี่ถามว่าน้ำงอนอะไรโก้ไหมน้ำไม่ได้งอนโก้นะ แล้วก็วิดีโอที่ ส่งมาซึ่งน้ำดูไม่จบหรอก น้ำดูแค่ประมาณ 30-40 วินะไม่ได้ดูจบนะคะ ซึ่งตอนที่พี่ตอบพี่ถามโก้พี่ใช้เวลาถามนานไหม
เรียบเรียงคำถามอยู่
โอเค ซึ่งน้ำไม่ได้ดูจบ
อ่า
แต่ ที่ ส่งมาถึงพัชรพรนะ
อ่า
บอกว่าพัชรพรนะเอาชื่อ
หาแสง
ไปหาแสง โก้เอ้ย ฟังนะ เอาให้ตัวมึงก่อนไม่ต้องส่งมาถึงกูหรอก
เออ
ถ้าแสงมันมีเท่าแบบ ไอหางหิ่งห้อยอ่ะมึงเก็บเอาไว้ในตัวมึงเองเลย ไม่ต้องส่งมาที่นี่เพราะแสงที่ให้มาเนี่ยมันหากินไม่ได้นะคะ
อืม อืม
เพราะว่าน้ำขายสินค้าค่ะ น้ำขายสินค้าน้ำต้องมีความน่าเชื่อถือเพราะสินค้านะมันไม่ได้ราคาถูกอ่ะ
อืม
ดังนั้นแล้วแสงของโก้ไม่สามารถทำให้น้ำมีรายได้ เป็นแสงที่ไร้คุณภาพค่ะตอบตรงนี้เลยนะคะ
อืม อันนี้น้ำพูดในฐานะโกรธงอนเคืองหรือพูดในอารมณ์ไหน
น้ำไม่ได้เชิงโกรธนะ ถ้าโกรธพี่จะรู้เวลาน้ำด่าน้ำด่าแรงมาก แล้วน้ำรู้ว่าการส่งสารของน้ำทุกครั้งอะ สมองกับปากน้ำอยู่ใกล้กันนะพี่ ดังนั้นแล้วน้ำคิดก่อน สมองน้ำคิดน้ำส่งถึงปาก น้ำ ไม่เอาปากออกก่อน พี่ก็จะไหมดังนั้นทุกครั้งที่น้ำพูดอะน้ำส่งสื่อทุกครั้งว่าส่งสารทุกครั้งว่า น้ำพูดแบบนี้นะ น้ำพูดเล่น น้ำพูดติดตลก ถ้าน้ำอยากจะเหยียบย่ำเพื่อนอะ เดี๋ยวน้ำจะเหยียบให้ดูว่ามันเหยียบแล้วมันเหยียบเป็นยังไงอะ
เขาบอกหลังบ้านเรามีการพูดคุยกันกับเราแต่ว่าจริงๆอ่ะวันนั้นเราออกมาพูดกับ ถึงเขาว่าแบบว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันอะไร
อ๋ออย่างนี้นะคะ น้ำบล็อกโกโก้เนี่ยน้ำไม่อยากพูดถึงชื่อเลย น้ำบล็อกบุคคลคนนี้ มาตั้งแต่วันแต่งงาน
อืม
นะคะดังนั้นแล้วมันจะเข้าปีที่2ที่บล็อกอยู่นะคะ ซึ่ง IG บล็อกค่ะ Facebook บล็อกค่ะ ส่วน TikTok เนี่ยไม่ได้บล็อกเพราะว่าไม่ได้ follow ตั้งแต่แรกนะคะเพราะน้ำไม่รู้ว่าอันไหนเป็น account จริงพี่ก็จะไหม ซึ่ง ไม่มีโอกาสได้คุยกันนะคะ คนที่ทำให้น้ำได้คุยกับโก้เนี่ยคือพี่ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ PP Creative อะ วันนั้นพี่ปอเปี๊ยะโทรมา ซึ่งโทรมาผ่าน Facebook Messenger ไม่ได้โทรผ่านโก้นะคะ เพราะโก้โทรน้ำไม่ได้ โทรหาน้ำไม่ได้น้ำบล็อกโทรได้ไงอะ ถูกไหม ทีเนี้ยน้ำรับสายพี่ปอเปี๊ยะ เพราะว่า ให้เกียรติเขาพี่ก็จะไหม ซึ่งพี่ก็บอกว่าน้ำอยากโกรธเลยคือน้ำอ่ะไม่อยากพูดพี่ก็จะน้ำไม่อยากพูดแล้ววันนั้นที่ได้คุยกัน ก็น้ำก็ฟังน้ำฟังอย่างเดียวเลยนะน้ำฟังอย่างเดียวแล้วก็มันบอกว่า ปลดบล็อกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันไม่ได้หายไปด้วยคำว่า <laughs> ชีวิตเรามันไม่ได้แม่งตื่นขึ้นมาแล้วก็หัวเราะอ่ะพี่ น้ำต้องจ่ายค่าชุดนะน้ำไม่ได้สปอนนะน้ำจ่ายค่าชุดตัดชุดเจ้าเพื่อนเจ้าสาวนะ น้ำมีห้องพักให้เพื่อนนะ น้ำต้องเงินมันไม่ได้เด็ดมาจากต้นไม้อ่ะน้ำทำงานนะ
ถ้าย้อนไปถึงตอนนั้นเขาให้เหตุผล
น้ำไม่เชิญค่ะเสียเวลา
เขาให้เหตุผลเราว่าอะไร
ไม่จริงๆตอนนั้นที่น้ำเชิญเขาให้เขาเป็นในฐานะเพื่อนเจ้าสาว
ใช่น้ำโทรหาเพื่อนน้ำบอกเฮ้ยมาได้ไหมถ้ามาไม่ได้ไม่เป็นไรถ้ามาไม่ได้ยังไงก็แต่งงานอยู่ดี
เออ
เพราะคือเข้าใจได้ถ้ามาไม่ได้ไม่ได้โกรธว่าแบบมึงไม่มากูเลิกมันไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนแบบนั้นเราเป็นผู้ใหญ่นั้นใกล้จะอายุ30แล้วอะ
อืม
ดังนั้นแล้วถ้ามาไม่ได้บอกเพราะว่าน้ำต้องเตรียมพี่น้ำเตรียมรถน้ำเตรียมที่พักน้ำให้เพื่อนพักโรงแรม5 ดาวนะพี่มันไม่ใช่แบบคืนละ1,000 2,000น่ะ
อืม
น้ำจ่ายตังค์น้ำเสียความรู้สึก
อืม
พี่เข้าใจไหมอะ
เขาให้เหตุผลน้ำว่าอะไรทำไมเขาถึงไม่มา
ติด เขาบอกว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวมาพูดตรงนี้นะเหตุผลส่วนตัวฟังไม่ขึ้นค่ะแต่ไม่อยากด่าณเวลานั้นแล้วพี่ก็จะไม่เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว พี่ก็จะไหมอะทีเนี้ย
อืมอืม
ทุกครั้งที่เราพูดกันอะเราพูดเล่นน้ำพูดติดตลกทุกครั้งเลยนะเรื่องบุคคลเนี้ย
อ่า
น้ำพูดติดตลกทุกครั้งเลยน้ำไม่เคยเหยียบย่ำเพื่อนเพราะถ้าพี่รู้ว่าถ้าน้ำเหยียบอะน้ำเหยียบจริง
อืม
กูจะขุดมึงกูจะขุดแล้วก็เอาปูนซีเมนต์ทับมึงอีกรอบเลยถ้ากูจะเหยียบมึงอะ
อืมอืมอืม
ไม่อยากพูดมึงกูเลยดูไม่มีมารยาท
อ่าจริงๆถามย้อนกลับไปก่อนที่จะแต่งงานความสัมพันธ์เรากับโก้เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเป็นยังไงอะไรยังไง
เป็นคนที่คุยกันค่ะเพราะว่าเราทำงานในองค์กรเดียวกัน แล้วก็ การที่น้ำพูดวันนี้ น้ำรู้สึกเกรงใจพี่วัดมากที่พี่วัดมาเพราะว่าน้ำไม่เคยด่า คนในองค์กรมีแต่แบบ น้ำไม่เคยด่าน้ำไม่เกิดดราม่าอะไรน้ำไม่เคยด่าคนในองค์กรเพราะน้ำเชื่อว่าเราบ้านเดียวกันเราต้องปกป้องกันหน้าที่เราถ้าใครมายุ่งกับบ้านเราเราตีมัน
อืม
อ่า
พี่เข้าใจไหม บุคคลนี้คือคนแรกในองค์กรที่น้ำด่าแล้วกูด่ามันจริงๆเลยโก้
อืมอืมอืม
ถ้ามึง ลองไปเช็คตรงเนี้ยมึงลองไปเช็คดูว่าแบบว่าเซลล์ประสาทมึง connect กันหรือเปล่าหรือว่ามึงมีปัญหาเรื่อง EQ IQ การส่งสารการสื่อสารหรือเปล่าเพราะว่า วิดีโอที่ดูไม่จบอะดูเหมือนจะด่าแต่ก็ไม่ด่าดังนั้นแล้วตอนเนี้ยด่ามึงอยู่
เออ
อ๋อ
แล้วรู้สึกไงบ้างที่เขาบอ
แสดงว่าเราเป็น
เออ
กว่าให้เราแบบว่าก็แต่งงานใหม่อีกรอบสิ
เออเดี๋ยว
เขาจะได้มา
กูมา
เออ
เออแล้วก็ปลดบล็อกเขา
มึงคิดว่างานแต่งงานครั้งหนึ่งเนี่ยกูใช้เงิน10 บาทในการจัดได้ไงบ้า แล้วงานมึงอ่ะกูไม่ไปแน่ไม่ต้องชวนหรอก
เออ
เพราะกูเลิกคบมึงแล้ว นี่พูดจริงนะว่าไม่คบแล้ว
อันนี้คือพูดจริงๆเลยคือเลิกคบคือตัดออกจากสารระบบความเป็น
ก็คือบล็อกแล้วก็ไม่มีแผน unblock ค่ะแล้วก็ พูดตรงนี้นะคือหลังจากเนี้ยพี่ไม่ต้องทำข่าวน้ำกับบุคคลคนนี้หรือพี่ไม่ต้องทำข่าวนี้แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าแบบว่าหนูไปเอาแสงมาเพื่ออยากให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือ ไร้สาระมากเลยแสงมึงทำประโยชน์อะไรไม่ได้ทำเงินไม่ได้
ก็จริงน้ำบอกน้ำไม่ได้โกรธแต่เราก็ไม่ได้ถือสาโก้กับสิ่งที่
คนพี่บางเรื่องนะเราไม่จำเป็นต้องให้อภัยนะ
อ่ะ
บางอย่างใครทำผิดเราไม่จำเป็นต้องให้อภัยนะ
อ่ะอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า น้ำไม่สามารถทะเลาะกับโก้แล้วโก้รู้สึกสำนึกอะ
อ่ะอ่ะ
พี่
เข้าใจอ่ะ
คนบางคนอะ เนี่ยเหมือนด่ามันด่าเลยเนาะ
ไม่ด่า
คน
ไม่มีคำหยาบ
ไม่ หยาบอยู่มีบ้างเมื่อกี้ ก็ มันมีแค่ต้องข้ามผ่านอะ
อ่ะ
อารมณ์เหมือนขอโทษนะเราเจอขี้อะเราจะว่าเฮ้ยขี้นี่มันขี้อะไรอะ หมาขี้หรือเปล่าหรือขี้แมว
อ่าอ่า
แมวตัวนี้กินอะไรเข้าไปทำไมขี้เหม็นจังน้ำอยากข้ามผ่านเรื่องนี้นะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว
จริงๆน้ำอยากให้มีคนมีกาวใจสำหรับเรามา
อ๋อไม่ต้องกาวใจค่ะไม่กาวใจค่ะ
เผื่อพี่ณวัฒน์ลงมาเป็นกาวใจให้เรา
ไม่ เออ
อ๋อไม่ค่ะอุ้ยพี่วัดไม่หรอกแกเป็นผู้ใหญ่แล้วแกไม่ยุ่งเรื่องนี้หรอก
เคลียร์กัน
อ่า
เออ
ใช่
แต่สิ่งที่น้ำพูดมาเหมือนไม่ได้โกรธมากแต่ว่าเหมือนว่าแค่เพื่อนสองคนไม่เข้าใจในบางเรื่อง
เหมือนแบบ
คือจริงๆไม่ได้โกรธแต่ไอวิดีโอล่าสุดเนี่ย ทำให้รู้สึกว่าอ๋ออีนี่เท่านั้นเอง
เออ
เรามองข้ามไปแล้วใช่ไหม
ใช่หนูมองค่ะทุกเวลาพี่ถามหนูอะหนูยังหัวเราะนะ
อืม
เวลาถามเรื่องเนี้ยเราคุยเป็นเรื่องตลกได้เลยกับเรื่องแบบ
เป็นโจ๊กอ่ะ
ใช่แต่ว่า น้ำก็ยังไม่มั่นใจว่าที่สัมภาษณ์ล่าสุดอะ เป็นเรื่องที่แบบว่า มึงต้องการสื่อสารอะไรเท่านั้นซึ่งน้ำมาแยกไม่ออกระหว่างพูดเล่นกับ พูดจริงเพราะว่า บอกว่าน้ำ เอาแสงนะคะหนึ่งหาว่าน้ำเอาแสงสองอ่ะทำให้เขาดูแย่ซึ่งไม่มีใครสามารถทำให้คุณดูแย่ได้ด้วยพฤติกรรมของคุณเองดังนั้นแล้วอ่ะ สิ่งที่คุณทำอ่ะมันทำให้คุณดูแย่เราแค่พูดความจริงที่คุณทำ แต่น้ำจะพูดทุกครั้งมันติดตลกพี่เข้าใจไหม
แต่น้ำรู้สึกไหมว่าสิ่งที่เขาพูดก็อาจจะน้อยใจเราที่แบบว่าไม่คุยกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่กดบล็อกเขาสักทีอย่างเงี้ยคัน
เบอร์โทรศัพท์หนูยังไม่รู้ถ้ามันจะโทรหาหนูมันหาเบอร์หนูได้ง่ายมากเลยอ่ะ แต่ว่านั่งหนูไม่อยากคุยแหละทำไม
อ่ะ แล้วมีอะไรอยากจะฝากถามเขามาเพราะว่าเราบล็อกเขาทุกช่องทาง
อ๋อไม่ค่ะน้ำไม่อยากคุยอะไรกับเขาถ้าน้ำคุยกับเขาน้ำปลดบล็อกน้ำทักไปแล้ว
เออ
แล้วก็ที่คุยกันล่าสุดนะ เมื่อประมาณ ก่อนที่จะไลฟ์กับพี่วัด ก่อนหน้านี้ตอนที่พี่วัดส่ง invitation มาใน TikTok ซึ่งเขาว่าทักมาแล้วเขาถามน้ำว่า เกิดดราม่าอะไรอะไรเงี้ยมีทำไมคุยคนพูดถึงเราอะไรเงี้ยซึ่งก็บอกอ๋อมีคนถามพูดเงี้ยน้ำก็บอกมีคนถามซึ่งใน TikTok ไม่เคยบล็อกเพราะว่าไม่เคย follow ตั้งแต่แรกเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็น account ไหน ก็โอเคนางก็ตอบว่าอะไรโอเคอะไรสักอย่างเนี่ยคุยกันไม่ถึง5ประโยคนะคะคุยกันไม่ถึง5ประโยคแล้วพอเห็นวิดีโอวันเมื่อวานที่สัมภาษณ์อ่ะ
วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์
นั่นแหละหนูไม่ได้ตามแล้วก็มีคนก็ส่งวิดีโอมาซึ่งวันนี้หนูจะทักไป ด่านะ
อ๋อไม่ได้ทักไปถาม
จะทักไปด่า มันบล็อกหนูนะ
เอาเหรอ
ใช่มันบล็อกน้ำ
อ่ะถ้าน้ำจะทักไปน้ำจะทักไปว่าอะไร
อย่าพูดในนี้เลยฟังดูไม่ดีเด็กเด็กที่ออกไปมันดูไม่ดีนะคะ
อาทิเช่นได้ไหมเราจะเริ่มใส่เลยเหรอนะหรือว่า
อ๋อ เอาให้มันซอฟต์ๆหน่อยที่มันออกอาการได้อ่ะ
ถามก่อนไหมเออ
มึงพูดเหี้ยอะไร ชัดไหมคะ นั่นไงคือหนูอะหนูหลังๆมาหนูไม่อยากพูดคำหยาบเพราะว่าไอ้แม็กซิม
อ่ะ
ไอ้ตัวเล็กอะมันโตขึ้นมันเริ่มเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
น้ำเลยไม่อยากพูดคำหยาบไม่ใช่ไม่อยากพูดคำหยาบเลยแต่ว่ามึง
อย่างเวลาองค์กรแกนจัดงานเงี้ยต้องเจอกันมันจะไม่กระจัดกระเดื่องหรือว่ามัน
มันตื่นไปงานทันเหรอ
ไม่เหมือนล่าสุดเขาเป็นผู้จัดการจังหวัดหนึ่งแล้วเขาชวนเราไปเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วย
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ได้รวยขนาดนั้น
เออ
ก็คือไม่ร่วมงานกันเลยเหรอ
ไม่ช่วยเพื่อนเลยเหรอ
อ๋อไม่ค่ะ หนูเป็นสปอนเนี่ยสิ่งที่หนูอยากได้ก็คือหนูทำธุรกิจเนาะ
อ่า
เราเลือก PD เนาะ
อ๋อ
อ่าเรา
เราเลือกผู้จัดการเนาะ
เออ
ถูกปะ หนูใส่เงินนะเป็นสปอนเซอร์เนี่ยหนูต้องใส่เงินลงไปนะ
อ่า
หนูทำธุรกิจสิ่งที่หนูอยากได้คืออะไร กำไร
อ่า
กำไรทุกคนอยากได้เงินกันหมดที่นั่งขายของกันเนี่ยอ
อ่า
แสดงว่า
ยากได้เงินกันหมด
จากที่สัมผัสเรามองว่าคนนี้ร่วมงานไม่ได้เลยเหรอ
ให้มันตื่นให้ทัน
อ่า
นะคะให้มันตื่นให้ทัน น้ำเชื่อว่าการที่เราจะเป็นภาพลักษณ์ให้กับอะไรก็แล้วแต่องค์กรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ต้องนับถึงมิสแกรนด์ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์อะไรหรอกไม่ว่าจะองค์กรอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่สมควรมีคือหนึ่ง เป็นคนตรงต่อเวลา หนึ่งตรงต่อเวลา สองมีความรับผิดชอบ นะคะพูดกับกรอกไม่ได้เมื่อไหร่ก็เป็นภาพลักษณ์พูดจาต้องรู้เรื่องตอบคำถาม อย่าง มี logic อะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอยากจะอันนี้ฝากเลยนะฝากถึงคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่หนูเชื่อว่าต้องมีน้องๆนางงามบ้างนะ เวลาหนูไปประกวดนะคะหนูเลือกจังหวัดให้ดีนะลูก หนูเลือกจังหวัดให้ดี เลือกคนที่จะมาบริหารชีวิตหนูในช่วงเวลา1 ปีให้ดีดูให้ลึก ไม่ใช่ดูแค่สปอนดูถึงผู้บริหารคนถือลิขสิทธิ์ว่าเขาจะพาหนูไปไกลได้ขนาดไหนถ้าเขายังจัดการปัญหาตัวเองยังไม่ได้อะหนูคิดดูดีนะเพราะหนูจะเสียเวลา1 ปีอันนี้พี่ฝากเอาไว้เนี่ยกูเหยียบมึง
อันนี้บล็อกจังหวัดนั้นอยู่ไหม
น้ำอัน นี้ถือว่าประกาศสงครามกับโก้เลย
หนูไม่ทำสงครามพี่หนูทำกับคนที่พูดจารู้เรื่องไอ้เนี่ยคือถ้าหนูทะเลาะหนูทะเลาะกับใคร
มองข้าม
อ่าก็ได้ไม่แต่ว่าสิ่งที่เขามีเขาก็มีโปรไฟล์เขาเคยเป็นผู้จัดการกองมิสแกรนด์มาก่อนนะ
ไอ้เนี่ยคือ เรื่องเขาเลยค่ะกราบถวายทูลส่งไปเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
เออ
เอาเลยเท่านั้นเลยที่เหลือ
แปลว่าเรามองข้ามโกโก้ไปในอีก
อ่า
ใช่
หลังจากนี้ไปน้ำจะติดต่อเคลียร์ไหมหรือว่า
step หนึ่ง
เออ
น้ำไม่พี่ถ้าน้ำติดต่อน้ำติดต่อแล้วน้ำไม่เคยคิดอยากจะเคลียร์ น้ำไม่เคยคิดอยากจะเคลียร์น้ำคิดว่าการให้ความสำคัญกับ relationship ค่อนข้างสำคัญ
อืม
อืม
เพื่อนเนี่ยมิตรภาพค่อนข้างหายได้ที่เพื่อนมันแท้ๆมันหาได้ยากมากเงินซื้อไม่ได้
อืม
เพื่อนแท้ๆเนี่ยมันหายากมากนะปัจจุบันน่ะมีแต่คนเข้ามาฉันอยากได้นั่นฉันอยากได้นี่เธอช่วยฉันฉันอยากช่วยนี่น้ำพูดเลยนะการคบกับบุคคลเนี้ยน้ำไม่ได้อะไรเลยพี่ น้ำไม่ได้อะไรถ้าน้ำคบเพื่อธุรกิจอะเข้าใจได้เนาะน้ำทำงานน้ำเป็นแม่ค้า น้ำเข้าใจเรื่อง connection ค่อนข้างดีอะ ทีเนี้ย ก็ตัดเท่านั้นเองคนเราไม่จำเป็นต้องสนิทกันก็ได้
พี่กำลังจะถามเลยเขาบอกว่าเพื่อนกันมักตัดกันไม่ขาด
โอ้ถ้าหนูบล็อกมันมา2 ปีก็น่าจะขาดแล้วเนาะ
อ่าโอเค
ใช่น่าจะขาดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะน้ำต่ออีกเรื่องหนึงสำหรับคอนเทนต์ล่าสุดรถจมน้ำตอนจะไปเชียร์วีนา
ใช่รถพัง
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ที่กรุงเทพอะเหรอ
ใช
ใช่
่
โอ้ย
วันนั้นน่ะ น้ำบินไปวะน้ำบินไป กรุงเทพเนี่ย วันที่10ตอนเช้า
อ่า
เพื่อจะไปเชียร์ พี่วีนา
อ่า
ซึ่งอยากเห็นตัวจริงเอาจริงๆนะอยากเห็นตัวจริงไม่ได้ไปในฐานะแขกรับเชิญคือไปในฐานะแฟนคลับ
อ่า
นะให้พี่บูมหาบัตรให้พี่บูมเทยกระทะหาบัตรให้แล้วก็เซ็ตงานทุกอย่างหมดแล้วก็ซื้อตั๋วหาที่บงที่พักอะไรขึ้นเองหมดแล้วคิดว่าโอเคเดี๋ยว
อ่า
ไป
ขับรถไปเดี๋ยวไปแต่งหน้าอะไรร้านพี่เอกไปเหลียกแกนมอนแล้วก็เอาชุดอะไรไปแล้วก็ไป แล้วลาดพร้าวน้ำท่วมอ่ะ
ใช่
สุดๆทะเล
ทะเลกรุงเทพ
รถพังนะคะฝากรัฐบาลช่วยด้วยค่ะ
เอาอย่างเริ่มแล้ว
แน
เริ่ม
เครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว
่ ผู้ว่าผู้ว่า
นางงามเข้าแล้วเออ
พี่ รถอะอยู่จอดกรุงเทพอะปีนึงได้ขับสัก3 ครั้งได้ตอนนี้เข้าอู่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ประกันไม่ได้ช่วยเต็มที่นะคะเพราะว่าเครื่องพัง
อ๋อ
อืมน้ำเข้ามันสูง
อ๋อ
ใช่
เสียใจไหมที่ไม่ได้ไปเชียร์ติดขอบเวที
เสียใจแต่ว่าเสียตังค์ค่อนข้างเยอะ
เสียตังค์ไปเท่าไหร่คะ
เสียตังค์เยอะค่ะอย่าพูดเรื่องตังค์เลยแต่ว่าเสียตังค์เยอะ
เอ
โอ้
อันนี้ถามนิดนึงทำไมวันนั้นเราชื่นชอบวีนายังไงเราถึงแบบลงทุนที่แบบ
คือเราอะเห็นเขาประกวดมาตั้งแต่พีแบบหลายๆปีอะเนาะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเขาสวยเขาสวยแล้วก็เขาดูอยากเป็นนางงามอะ
เออ อืม อ่า
ทีเนี้ยคนที่แบบมีความฝันอยากจะเป็นอะไรสักอย่างในชีวิตอะ คนแบบคีเมอะไรนะคีย์บอร์ดด่าไอ้พวกอีนักเลงคีย์บอร์ดอะ
อ่า
ด่าเยอะมากนั่นนี่นู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังมาประกวดเพราะเขาก็อยาก เขาอยากตามในสิ่งที่เขาฝันเอาไว้ดังนั้นแล้วอะน้ำก็เลยแบบเออชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะแบบไปเห็นด้วยตาเนื้อเหมือนที่แบบ
อืม
น้องแบบแฟนคลับแต่ละคนบอกว่าสวยมากแบบลอยมาเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นอยากจริงๆแล้วอยากเห็นเพราะไม่เคยเห็นตัวจริง
อ่า
แต่ได้เห็นไหมครับ
ได้เห็นน้ำท่วมค่ะ ได้เห็นน้ำท่วม
เอองั้นแสดงว่าเราก็ต้องเห็นดราม่าที่ตัวน้องวีนาเขาตัวพี่วีนาเขาเจอมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เจอ
อีแฟนคลับมันเป็นประสาทเนาะ คือหนูเห็นอะบางคนอะไม่ได้ด่าเพื่อแบบว่าติอะมันไม่ใช่การติอะมันคือแบบ ก็กูไม่ชอบมึงอะ ก็แค่มึงคือมึงชื่อนี้กูไม่ชอบมึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ซึ่งมันเป็นการด่าที่ ไร้ประโยชน์บ่งบอกถึงบุคคลคนที่พิมพ์แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าหลังคนที่พิมพ์เขาเป็นยังไงอะเนาะ
อย่างน้ำมองว่าติเมื่อก่อนด้วยความที่เราเป็นนางงามรุ่นพี่มาก่อนเรามองว่าวีนามาครั้งนี้จะต้องเพิ่มเติมตรงไหนเข้าไป หลังจากที่เราเป็นแฟนคลับเขาต้องเพิ่มตรงนี้ไปช่วยแนะนำหรือว่าช่วยแบบให้กำลังใจ
โอ้เขาเก่งมากแล้วนะเขาขายของแล้วไม่มีใครล้มเขาได้อะ
อืม
หนึ่ง business ผ่านเนาะ performance ผ่านเพราะเขาเดินดี อาจเขาอาจจะต้องยิ้มนิดนึงอะตอนที่ใส่ชุด
อ่า
ปล่อย
evening gown เขาดูอาจจะดูเกรงนิดหน่อยซึ่งถ้าสามารถทำตรงนี้ได้อะค่ะจะทำให้กระเทยลูกเจี๊ยบอะ
พลังอย่างเงี้ย อ่า
อืม
มันจะไม่เอามาแบบแกงอะ
อ๋
อ่า
พี่เข้าใจไหมเขาบอกว่าหน้านิ่งไปอะไรเงี้ยอาจจะมียิ้มบ้างแต่เข้าใจนะเข้าใจทั้งแรงกดดัน
อ อืม
เข้าใจที่มาหลายรอบมันเอาตัวเองตั้งเป็นเดิมพัน
อ่า
แต่เข้าใจ
แสดงว่าน้ำรู้สึกว่าเชียร์วีนาปีนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับในฐานะแฟนคลับ
แต่ว่าคิดว่าปรับได้ ใช่น้ำเชียร์แต่น้ำก็ยังเชียร์คนอื่นนะ คือ พี่วัดเนี่ย ขยันสร้างแคมเปญเนาะ อันนี้พูดเลยขยันสร้างแคมเปญ แล้วหนูอะ เอฟน้ำพริกปลาสลิดอะ ขอโทษนะที่ต้องพูดคำนี้แต่หนูขี้ปลาสลิดว่ายออกจากตูดแล้วอะ
กี่ตัวกี่บอกี่บอเดี๋ยวเรียกเป็นตัวกี่บอ
เออออกมาแบบทั้งหางทั้งอะไรออกมาหมดเลยอะคือหนูแบบ หนูพูดเลยนะหนูเอฟจนหนูกินไม่หมดอะหนูทั้งแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อย ลำไย
ความในใจ
เยอะมากเลยกินไม่ทันน่ะ แต่เราก็ต้องสนับสนุนจนกว่าเขาจะไปถึงฝันเขาอะนะ
อ่า
อ่าสุดท้ายให้กำลังใจวีนาเพราะว่าเขาจะต้องไปสู้อีกสองมงเขาจะได้มง
น้ำคิดว่า เขาทำได้ดีแล้วอยากให้เขาแบบรักษามาตรฐานตรงนี้เอาไว้แล้วก็ รอยยิ้มที่น้ำชอบมากๆอ่ะตอนที่เขาไปเดินพรมแดง แล้วเขาไม่โดนแรงกดดันเพราะว่าคนรอบข้างเป็นต่างชาติหรือเปล่าเลยทำให้เขาอะยิ้มสวยมาก
เออ
ยิ้มคือยิ้มจากเนี้ยยิ้มจากตาค่ะ
อืม
ดังนั้นแล้วว่าถ้าสามารถยิ้มแบบนี้ได้อะ น้ำจะบอกเลยว่าไม่มีใครเอาเขาลงได้เฮ้ยแต่เราเป็นรุ่นพี่ MGT มันจะโดน
คนละเบคนละเบ
แต่ว่าเราเป็นแฟนคลับเพราะว่าอันนี้ประกวด MUT เนาะ
เออ
คนเรามีสิทธิ์ชอบได้
ใช่เพราะพี่ณวัฒน์เปิดกว้าง
ใช่
เด็กถ้าคิดอย่างเงี้ยใช่
ใช่ไม่ไงเราอยู่คนละเวทีกันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เออ
ไม่ทันแล้ว
ใช่ไหม
U กับ MG
MUT เรา MGT
เอ
เออ
อ
เราไม่เคยพูดแบบนี้กับผู้เข้าประกวด MGT นะคะ
ให้เต็มปาก
เรา MGI
เราได้เต็มปากกว้างแบบนี้เลย
เออ
ค่ะยินดี
โอเค
อินเสิร์ตกันค่ะ
อินเสิร์ต